เสียงคำรามเฉียบพลันตัดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน ก้องกังวานข้ามเส้นขอบฟ้าเงาราบเรียบพุ่งผ่านเมฆ เงียบเรียบและไม่อาจต้านทานนี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่นี่คือ XF-96 Sky Phantom วิญญาณแห่งฟ้าร้องเครื่องจักรที่จะนิยามคำว่า เหนือกว่า ในการปกครองมิติอากาศอีกครั้งปีกของมันเปล่งแสงบางๆเฉือนผ่านความมืดราวกับคมมีดก่อนจะหายลับไปในความว่าง ทิ้งไว้เพียงเสียงคำรามของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยืนยันว่าอนาคตขององค์การสู้รบทางอากาศได้เริ่มขึ้นแล้ว ในโลกที่ชาติหลากหลายแข่งกันเพื่อความเหนือกว่าทางอากาศ XF-96 Sky Phantom ถือกำเนิดขึ้นจากความทะเยอทะยานและความลับทางวิศวกรรม พัฒนาในโครงการร่วมที่ถูกจัดเป็นความลับระหว่างสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรยุโรป เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยึดครองสนามรบที่มองไม่เห็น ที่ซึ่งเรดาร์และเสียงไม่มีความหมาย โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตนาโนคาร์บอน X ที่ซึมซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเสมือนกับหลุมดำ ทำให้ยากจะตรวจจับด้วยระบบเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุด รูปทรงปีกแบบมอร์ฟอมีความยืดหยุ่น สามารถปรับสภาพได้ตามแรงลมอุณหภูมิและสภาวะไหลเวียนของอากาศการเคลื่อนไหวทุกกรณีของมันลื่นไหลดุจสิ่งมีชีวิตร้ายที่รับรู้มิติของอากาศและเต้นรำอยู่ในนั้น หัวใจของ Sky Phantom คือเครื่องยนต์คู่ Hyper Vortex X แต่ละเครื่องสร้างแรงขับมากกว่า สี่หมื่นแปดพัน ปอนด์ประกอบกับระบบเทอร์ไบน์พลาสมาคู่ที่ผสมผสานเชื้อเพลิงเจ็ตกับพลังงานชีวภาพ เมื่อเดินเครื่องในโหมดปกติมันเงียบแทบแผ่ว แต่เมื่อปล่อยพลังเต็มพิกัดมันก็ดังก้องเหมือนฟ้าผ่าพุ่งทะยานด้วยความเร็วเกินแมค สามจุดสอง และไต่ระดับขึ้นถึง เจ็ดหมื่น ฟุตได้อย่างไม่ลำบากระบบควบคุมการบินที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์สามารถทำนายการเคลื่อนไหวได้เร็วกว่านักบินถึง สอง วินาที สอง วินาทีที่ตัดสินชีวิตและความตายในการปะทะทางอากาศทำให้คู่ต่อสู้ไม่เหลือโอกาสแก้ตัว ภายในห้องนักบินบรรยากาศเสมือนจริง หน้าจอโฮโลกราฟิกล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาตอบสนองต่อทุกการเคลื่อนไหว หมวกกันน็อกเชื่อมต่อด้วยเทคโนโลยี Neural Sync ที่แปลงสัญญาณประสาทเป็นคำสั่ง นักบินสามารถสั่งการด้วยความคิดได้โดยไม่ต้องใช้จอยสติ๊ก การมอง การคิดกลายเป็นการบังคับโดยตรงเพื่อนร่วมปฏิบัติการดิจิทัลชื่อ อี เอฟ เอ็กซ์ ทำหน้าที่เป็น co-pilot วิเคราะห์สภาพสนามรบแบบเรียลไทม์ คำนวณเส้นทางขีปนาวุธและสร้างการหลบหลีกอัตโนมัติก่อนที่นักบินจะตอบสนอง ในการรวมกันนี้ XF-96 ไม่เพียงแต่ทำตามคำสั่งแต่มันคิดและตัดสินใจร่วมกับนักบิน ระบบ Hybrid Plasma Fuel Core เป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อนที่ทำให้ Sky Phantom ยืนหนึ่งมันสามารถสลับการใช้เชื้อเพลิงระหว่างเชื้อเพลิงเจ็ตแบบดั้งเดิมและพลังงานพลาสมาที่ได้จากการอัดอากาศ ส่งผลให้สามารถบินได้ไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และคงบินต่อเนื่องได้มากกว่า แปด ชั่วโมง หน่วยรีไซเคิลความร้อนเปลี่ยนพลังงานจากอุณหภูมิของเครื่องยนต์กลับมาเป็นพลังงานจลน์ ลดการสูญเสียเชื้อเพลิงอย่างมาก ผลลัพธ์คือเครื่องบินรบที่รวดเร็ว แข็งแกร่งแต่ยังคงรักษาความคุ้มค่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่ารุ่นก่อน การปกป้องตนเองเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้ Sky Phantom ต่างจากเครื่องบินอื่นๆ โครงสร้างบรรจุระบบ Auto Guardian Shield A Magnetic Plasma Barrier ที่สามารถสร้างสนามพลังงานในเสี้ยววินาทีเมื่อมีการตรวจจับการโจมตี ขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาระเบิดใกล้ๆจะถูกดูดซับพลังงานและลดแรงกระแทกลงอย่างมาก แม้ระบบย่อยบางส่วนจะได้รับความเสียหาย เอ ไอ ภายในเครื่องจะเริ่มระบบวิเคราะห์และซ่อมแซมแบบเรียลไทม์ คำนวณการจ่ายพลังงานใหม่และปรับผิวปีกให้สมดุลทำให้เครื่องยังบินต่อหรือกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ความสามารถในการรักษาตัวเอง นี้ทำให้ เอ็กซ์ เอฟ เก้าสิบหก เป็นมากกว่าเครื่องจักร มันเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งสงคราม ข้อที่น่าสนใจคือ เอ็กซ์ เอฟ เก้าสิบหก จะเรียนรู้นิสัยนักบินเมื่อเวลาผ่านไประบบ เอ ไอ จะรวบรวมพฤติกรรมการบินการตอบสนองและจังหวะการต่อสู้ของนักบินปรับแต่งการควบคุมให้เข้ากับแต่ละบุคคล ทำให้แต่ละลำมี บุคลิก เฉพาะตัวเสมือนว่ามันมีจิตใจของตัวเอง นักบินที่ได้ผสานกับ Sky Phantom มักบอกว่าหลังจากขึ้นบินกับมันแล้วเครื่องบินทั่วไปไม่เคยให้ความรู้สึกมีชีวิตอีกเลย มูลค่าของนวัตกรรมนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ถูกประเมินอยู่ราว หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่สำหรับกองทัพหลายแห่งนี้คือการลงทุนเพื่อความเหนือชั้นทางยุทธศาสตร์ หลายชาติเริ่มเจรจาสำหรับรุ่นส่งออกที่ลดทอนความสามารถบางอย่าง แต่แม้รุ่นที่ถูกปรับลดก็ยังเหนือกว่ารุ่นที่ดีที่สุดในตลาดยุทธศาสตร์ปัจจุบันเมื่อเสียงคำรามของ เอ็กซ์ เอฟ เก้าสิบหก ค่อยๆ จางหายไปในท้องฟ้าความจริงหนึ่งชัดเจน ขึ้นมาอีกครั้ง เอ็กซ์ เอฟ เก้าสิบหก Sky Phantom ไม่ใช่เพียงชิ้นส่วนโลหะ และวงจร แต่มันคือบทถัดไปของการบินมนุษย์ เป็นเสียงกระซิบก่อนพายุเงาที่เคลื่อนเร็วกว่าสายลม และผู้พิทักษ์แห่งฟ้าที่เรดาร์มองไม่เห็น บนฟากฟ้าสูง ไกลมันรออยู่ นิ่งสงบนิ่ง และจับตามอง และสำหรับผู้ใดที่ท้าทายมักจะไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งสายเกินไป ตำนานของ Sky Phantom เพิ่งเริ่มต้นและโลกจะไม่มองท้องฟ้าเช่นเดิมอีกต่อไป